ไหนขอเช็คสัญญาณหน่อยสิ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเพิ่งจะมารีวิวตามที่สัญญากันไว้เนาะว่าจะมารีวิวเครื่องคูโบต้านะคะ คูโบต้า1สูบ14แรงม้านะคะชนตรงกับปั๊มหอยโข่งเข้า4ออก3ให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ถ้าใครดูรีวิวแล้วสนใจเครื่องนี้นะก็ทักมาได้นะคะที่ Line ID @saksiri นะคะมีตัวแอดก่อนนะคะแล้วก็ SAKSIRI นะคะถ้าใครสนใจทักไลน์มานะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูแล้วสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าของ SAKSIRI นะคะหนูไม่อยากให้พี่คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์หรือว่าทัก inbox เนาะเพราะบางทีมันด้วยความที่เราทำโพสต์วิดีโอที่เกี่ยวกับการให้ความรู้อะคอมเมนต์มันจะดันขึ้นเร็วมากแล้วทำให้หนูว่าไม่แบบว่าเปิดไปดูอะบางทีมันก็ ไม่สามารถดูได้ครบทุกอันนะคะถ้าใครอยากสั่งซื้อสินค้านะคะอยากให้สั่งในไลน์เนาะทักไลน์ไปที่ LINE @saksiri นะคะตัวแอดแล้วก็ SAKSIRI นะโอเคได้เลยเดี๋ยวเริ่มกันเลยเพราะว่าป๋ารอเราอยู่แล้วว่าเราจะไป test ไป อันนี้อัดเสียงในห้องก่อนในออฟฟิศก่อน เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะเสียงดังเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน รีวิวคูโบต้าชนตรงชนตรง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  <laughs> มาตอนเที่ยงอีกแล้วอะ เพราะว่าเฮียไปกินข้าวกันไป นี่ เห็นไหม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  เขารอเรามา test แป๊บหนึ่งนะคะ
ตี 2เรียกตี 2 ครึ่ง
เอาที่2:30ค่ะ
น่าจะครึ่งก่อนถึงจะ ได้เป้า
โอเค ได้ค่ะอันนี้นะคะคือ <coughs> เครื่องยนต์คูโบต้า
เวลาเราขึ้นเราชอบลืมปิดตรงนี้กัน
14 แรง
ไม่ปิดแล้วแบตหมด
นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทนะคะ เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทเนี่ย นะ ชนตรงกับปั๊มหอยโข่ง4ออก3นะคะ เริ่มเลยค่ะ นี่ พอแล้วไม่ต้องดันหรอก พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน เดี๋ยวให้ดู ว่าได้กี่บาร์ อันนี้ที่ 2.5 บาร์ ตอนนี้ได้ที่ 2.5 บาร์นะคะ เอาแค่2 บาร์แล้วไม่เห็นน้ำพอมันก็แห้งก็ได้เท่าไหร่
ไอ้เนี่ยละ
ได้ได้
ไอ้นี่ไอ้เรื่องตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวกลัวติดแล้วมันออกเลย ใช้วาล์วใหญ่เลย
อ๋อโอเค ได้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนวาล์วก่อน
ลืมเตรียมว่าอยากให้เปิดน้ำให้ดู <laughs> โอเคนะคะ เมื่อกี้เราเทสที่แรงดัน 2.5 บาร์หรือ 25 เมตรนะคะ จากการทดสอบนะคะ ตัวนี้ทำได้แรงดันถึง 30 เมตร แต่คือ max speed เลยนะคะ คือคันเร่งดันสุดเลยนะ เพิ่งแนะนำให้ใช้งานที่ 2.5 บาร์ดีกว่า จะเต็มกำลังเครื่องพอดี คือไม่ฝืนมากเกินไป ไม่ใช่แบบว่าดันจนสุดอย่างนั้นนะ ที่ทำแรงดันได้ที่ 1 ถึง 2.5 บาร์นะคะ อัตราการไหลตัวนี้ทำได้ที่ 2.5 บาร์ทำได้ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่ 1 บาร์จะทำได้ประมาณ 90 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง สเปคปั๊มหอยโข่งถ้าสวัสดีค่ะพี่วรรัตน์นะคะ ถามว่าสเปคปั๊ม หอย head กับน้ำสูงสุดกี่เมตร ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ head สูงสุดที่ทำได้สำหรับเครื่องตัวนี้ที่ชนนะ ได้ถึง ได้ถึง 2.5 บาร์ นะคะหรือ 25 เมตร แต่ว่าถ้า max กว่านี้ไม่แนะนำแล้วมันจะเกินกำลังเครื่อง นะคะโอเคเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งป๋าจะเปิดน้ำให้ดูให้ออกจากทางนั้นเลยนะว่าเนี่ยมันทำน้ำได้แบบพุ่งมากเลยใครคิดว่าคูโบต้าชนตรงหอยโข่ง 4-3 ไม่ได้ทำได้นะคะ แต่ว่าแรงดันก็จะได้อย่างที่เพิ่งบอกก็คือ 25 เมตรคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดโหมดให้ดูว่าน้ำมันเยอะแค่ไหนแต่ว่าจะเปิดได้นิดเดียวนะเพราะว่าน้ำมีน้อยอะเดี๋ยว เราเริ่มกันเลย ถือไว้เลยนะ โอเคป๋าบอกถือไว้เลยเดี๋ยวป๋า test เอง กดไลค์มารัวๆกดไลค์มารัวๆให้กำลังใจคน test หน่อยเร็ว ดูนะ เห็นไหม ดูใกล้ๆแรงดัน ว้าว พ่อ <laughs> สะใจไหมจ๊ะ ใครว่าไม่ได้น้ำ <laughs> สะใจไหมโอ้โหดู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  ทะลักทะล้นขอปิดเลยนะเดี๋ยวน้ำหมดแท้ง กลัวน้ำหมดแท้งแล้วเดี๋ยวไม่มีน้ำเข้าแล้วเดี๋ยวปั๊มจะเสียหายนะเอา test ประมาณนี้ โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นน้องพึ่งยังตื่นเต้นไปด้วยเลยอะ ไหน ตอบคอมเมนต์ต่อ ตัวนี้นะคะอย่างที่พี่บอกว่าเนี่ยทำ head ได้สูงสุด สเปคของตัวนี้เป็นคาปิด้านะคะ head ได้25 เมตร นะคะสำหรับชนเครื่องตัวนี้นะ แต่ถ้า head สูงขึ้นก็จะได้น้ำน้อยลงกว่านี้แต่คิดว่าช่วงใช้งานจะอยู่ 10 เมตรถึง 25 เมตรนะคะตัวนี้ลูกค้าสั่งไปส่งในแนวราบ 120 เมตรออกสปริงเกอร์นะคะ นี่ สวยงาม แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยตั้งแท่นที่นี่มันคงแข็งแรงอย่างที่พี่เห็นทำหูยกแท่นเครื่องให้ด้วยนะคะตัวนี้ อะไรนะ ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้วโอ้โหมีคนกดไลค์กันใหญ่เลยโอ้โหไลค์มารัวๆเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะยอดเยี่ยม test ผ่านแล้วไปกินข้าวได้ค่ะ ผ่านแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งไม่ให้ป๋าไปกินข้าวนะเพิ่งบอกมา test ให้เพิ่งก่อน <laughs> จะพาเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดเครื่องตัวนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คูโบต้า ZT 140นะคะ เป็นรุ่นสตาร์ทไฟเป็นรุ่นสตาร์ทกุญแจนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสตาร์ทกุญแจไม่ต้องควงแล้วนะ ที่ควงเอาไว้เฉยๆมีแบตเตอรี่นะคะ ชนตรงชนตรงเลย จับยอยชนตรงแบบนี้นะคะ ติดกับปั๊มหอยโข่ง4ออก3นะคะ นี่ งามมากๆ งามมากๆ สเปคใช้งานจะอยู่ที่ 25 เมตร เฮด25 เมตรในแนวตั้งนะคะ อัตราการไหลที่ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ที่แรงดันแค่ 10 เมตรสำหรับใครที่ใช้ไปถ่ายน้ำนะคะ ก็จะได้อัตราการไหลมากกว่านี้อีก เท่าที่ test ที่ 1 บาร์ได้ถึง 90 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะ งามๆสุดยอดเลยอะรู้สึกว่ามันสุโก้ยมาก โอ้โอ้คิดว่าทุกคนคงพอใจกับผลลัพธ์ที่เห็นในวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อ ก็ให้แจ้งรายละเอียดแล้วก็สเปคมาที่ LINE นะคะ Line ID @saksiri ตัว at แล้วก็ SAKSIRI เนาะถ้าเกิดคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะคอมเมนต์มันดันขึ้นเร็วมาก แล้วก็มันมีหลายโพสต์ที่มีคอมเมนต์ขึ้นเพิ่งอาจจะตกหล่นเนาะไม่อยากตอบพี่ๆช้ากลัวไม่ทันใจนะคะ เพื่อความรวดเร็วทันใจทักมาเลยจ้ะ Line ID นะคะ @saksiri ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ